สวัสดีครับ เรื่องหลอนตอนสั้นนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเรื่องหลอนตอนสั้นฉบับมัดรวม EP ที่ 16 ถึง EP ที่ 25 นะครับ ผมได้ทำการรวบรวมสำหรับคนที่ชอบฟังเรื่องหลอนตอนสั้นแบบยาวๆเลย คลิปนี้จุใจครับ ผมได้ทำการมัดรวมมา 10 EP เลยครับ ใช่ไหมประมาณ 10 EP ไหมครับ 16 ถึง 25 ก็ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แล้วผมก็ฝากช่อง YouTube กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้คนที่ชอบฟังเรื่องยาวๆ เวลาทำงาน ทานข้าวหรือว่าขับรถไปด้วยนะครับ เชิญรับฟังกันได้เลยครับ
นี่คือโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นณเส้นเพชรบุรีตัดใหม่ ในกลางดึกคืนวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2533 รถบรรทุกก๊าซขนาดใหญ่ 2 ถังขับลงจากทางด่วนด้วยความเร็วสูง เพื่อจะให้ทันไฟเขียวที่จะเปลี่ยนเป็นไฟแดง แต่หักหลบเพราะว่ามี 3 ล้อคันหนึ่งขับฝ่าไฟแดงออกมาทำให้รถเกิดพลิกคว่ำถังก๊าซหลุดออกจากตัวรถเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้น เพลิงลุกไหม้รุนแรงสูงถึงป้ายโฆษณา ตึกแถว หอพักและชุมชนแถวนั้นโดนเพลิงไหม้ทั้งสองฝั่งถนน รถที่จอดติดไฟแดงเกิดการระเบิดกว่า 40 คัน ทำให้เส้นเพชรบุรีตัดใหม่เปลี่ยนเป็นทะเลเพลิง การควบคุมเพลิงเป็นไปด้วยความยากลำบาก กินเวลาไปถึงวันที่ 25 กันยายน ช่วงเวลา 4 ทุ่มของปีเดียวกัน เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ตึกเสียหายจำนวน 51 คูหา รถยนต์ถูกไฟเผาจำนวน 67 คัน ผู้คนได้รับบาดเจ็บ 12 คน บาดเจ็บสาหัส 24 คน และเสียชีวิตกว่า 88 คน โดยอีกสาเหตุหนึ่งเกิดมาจากถังก๊าซดังกล่าวไม่ได้มาตรฐาน เป็นถังสำหรับตั้งบนพื้นดิน ไม่ใช่สำหรับการขนย้าย เหตุการณ์ในครั้งนี้กระตุ้นให้หน่วยงานภาครัฐต้องปรับมาตรฐานการขนส่งก๊าซใหม่ และตรวจสอบความปลอดภัยในการขนส่งมากยิ่งขึ้น ข้อมูลทั้งหมดอ้างอิงจากเพจ CH7HD นี่คือสะพานขาวของมหาวิทยาลัยชื่อดังของจังหวัดขอนแก่น ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความหลอน เนื่องจากช่วงหนึ่งมีคู่หนุ่มสาวขับรถมอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วกำลังจะขับผ่านสะพานขาวนี้ แต่มีใครก็ไม่รู้เอาลวดมาขึงในระหว่างสะพาน วัยรุ่นชายขับรถในท่าหมอบโดยไม่รู้ตัวเลยว่าแฟนสาวที่นั่งอยู่ทางด้านหลัง ถูกเส้นลวดตัดคอจนขาดไปแล้ว รู้ตัวอีกทีก็ตอนที่แวะปั๊มน้ำมันเพื่อที่จะหันไปคุยกับเธอ จากนั้นก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกหลายครั้งบนสะพานขาวแห่งนี้ จึงได้มีการเชิญซินแสมาทำพิธี โดยการสร้างเสาสะพานขึ้น เพื่อเป็นการไม่เหยียบหลุมศพซึ่งเป็นการลบหลู่ เพราะว่าที่แห่งนี้เป็นที่ฝังศพของเหล่าคอมมิวนิสต์ในสมัยก่อน ที่ทำการรบกับตำรวจ และก็ได้สร้างถนนเส้นนี้ที่มีสะพานขาวตัดผ่านหลุมฝังศพ จนเกิดเหตุการณ์หลอนๆขึ้นหลังจากนั้น ตัวอย่างเช่นเหตุการณ์นี้ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งในคืนคืนหนึ่ง มีชายคนหนึ่งครับขับรถเปิดวิทยุมาตามปกติกำลังจะขับรถผ่านสะพานสีขาวแห่งนี้ แต่แล้ววิทยุเกิดติดๆดับๆ จากนั้นเขาได้ทำการปิดแล้วก็เปิดใหม่ แต่เพลงที่ได้ยินหลังจากที่เขาเปิดใหม่นะครับทำให้เขาผงะทันที เพราะว่าเพลงนั้นนะครับเป็นเพลงธรณีกรรแสง เขาถึงกับต้องปิดวิทยุทันทีเลยครับ แล้วก็ขับต่อไปเรื่อยๆ พอขับไปได้สักพักครับ แสงไฟของตัวรถได้ส่องไปข้างหน้า เห็นคนสองคนเดินอยู่ และเสียงเพลงธรณีกรรแสงก็ได้กลับขึ้นมาดังอีกครั้ง พอเขากำลังจะขับผ่านเครื่องยนต์ของรถเนี่ยกลับดับลงไป แต่เสียงเพลงธรณีกรรแสงยังคงดังอยู่ เขาได้เห็นว่าผู้ชายคนนี้ครับไม่มีแขน ผู้หญิงไม่มีหัว และผู้หญิงได้ถือหัวของตัวเองไว้ในมือ และทั้งคู่ก็ยิ้มให้กับเขา ยังมีอีกหลายเหตุการณ์ครับที่เกิดขึ้นที่บริเวณสะพานแห่งนี้ และคุณล่ะครับ เคยมีเหตุการณ์อะไรไหมที่เจอณที่สะพานขาว โรงงานตุ๊กตาที่ดูน่ารักและแสนจะธรรมดา แต่แล้วในช่วงเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2536 ได้เกิดโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น นี่คือเหตุการณ์เพลิงไหม้โรงงานตุ๊กตาแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม อาคาร 5 ชั้นจำนวน 4 หลังที่ตั้งอยู่บริเวณถนนพุทธมณฑลสาย 4 อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ได้เกิดเพลิงไหม้จากอาคาร 1 ชั้นล่าง เปลี่ยนโรงงานตุ๊กตาที่แสนน่ารักเป็นสุสานของคนงานหลักร้อยคน เหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 469 ราย และเสียชีวิตถึง 188 ราย โดยในจำนวนนั้นมีเด็กมัธยมที่มาทำงานเป็นพาร์ทไทม์อยู่ด้วย 5 ราย จากการสอบสวนสาเหตุของเพลิงไหม้มาจากพนักงานคนหนึ่งที่สูบบุหรี่และทิ้งก้นบุหรี่ลงไว้ในบริเวณพื้นปูนชั้นล่างของอาคารหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยวัสดุที่ใช้ทำตุ๊กตาที่เป็นชนิดติดไฟได้ง่าย เมื่อเกิดเพลิงไหม้จึงลุกลามอย่างรวดเร็ว และโครงสร้างของอาคารก็ไม่มีวัสดุหุ้มเพื่อป้องกันไฟเลย อีกทั้งโรงงานแห่งนี้ไม่เคยมีการซักซ้อมรับมือการเกิดเพลิงไหม้มาก่อน หลังจากเหตุการณ์นี้มีคนเก็บตุ๊กตาไปให้ลูกหลานเล่น เหตุการณ์หลอนๆจึงเกิดขึ้น เมื่อเด็กบางคนที่ได้รับตุ๊กตาไปได้ยินเสียงคนพูดกันจากในห้องทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่เลย บางคนเห็นเป็นเงาเดินผ่านหน้ากระจกทั้งๆที่อยู่คนเดียว สุดท้ายคนที่เอาตุ๊กตาไปก็ต้องเอากลับมาคืนที่เดิม นอกจากนี้ยังมีคนที่ขับผ่านในยามค่ำคืน ได้ยินเสียงโหยหวนมาจากโรงงานในขณะนั้น ทั้งๆที่ไม่มีคนอยู่เลยและมีแต่ซากปรักหักพัง ต่อมามีเรื่องเล่าจากคนขับรถสองแถวคนหนึ่งที่กำลังจะขับผ่านไปทางโรงงานที่พังลงในอีก 1-2 กิโลเมตร ได้เห็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งโบกรถอยู่ริมถนน แต่ที่น่าสังเกตก็คือกลุ่มคนเหล่านั้นใส่ชุดของโรงงานตุ๊กตาที่เพิ่งเกิดเพลิงไหม้ ด้วยความไม่คิดอะไรจึงรับขึ้นมา พอกำลังจะขับผ่านโรงงานตุ๊กตา คนขับได้ยินเสียงกดออดหยุดรถ พอกำลังจะหันไปดูคนกำลังลงรถ คนขับกลับไม่พบใครเลย และยังมีเรื่องหลอนๆอีกหลายเรื่องจากเหตุการณ์นี้ แล้วคุณล่ะครับ มีเหตุการณ์หลอนๆอะไรอีกไหม ส่งเรื่องมาทางข้อความของผมได้เลยนะครับ ทุกคนเคยได้ยินละครเวทีเรื่องวิปลาสไหมครับ หลายคนคงทราบเรื่องความน่ากลัวของเรื่องนี้ดี วันนี้ผมจะมาเล่าความเป็นมาเป็นไปของละครเวทีเรื่องวิปลาสให้ฟังครับ ละครเวทีเรื่องวิปลาสสร้างจากเรื่องจริงในปีพุทธศักราช 2547 เป็นคดีของลัทธิหนึ่งที่มีชื่อว่าลัทธิบูชาพระอินทร์ ที่ได้นำเด็กสาววัย 12 ปีมาสังเวยอย่างโหดเหี้ยม โดยอ้างว่าเด็กคนนี้เกิดมาพร้อมกับความชั่วร้าย ที่ทำเพราะจะช่วยโลกให้สงบสุข และส่งดวงวิญญาณของเด็กไปให้พระอินทร์ดูแล ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านไม้สองชั้นจังหวัดราชบุรี และผู้กระทำก็คือ ยาย ป้า น้า และแม่ของเด็กสาวที่เสียชีวิตนี่เอง เรื่องหลอนๆไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับ เรื่องหลอนๆเกิดขึ้นมากมายในช่วงที่ถ่ายทำตัวอย่างละครเวทีเรื่องวิปลาสและระหว่างแสดงก็มีเรื่องหลอนๆเช่นเดียวกัน ผมจะขออนุญาตยกมาแค่ประมาณ 1-2 เรื่องเท่านั้นครับ เพราะว่ามีหลายเรื่องมากๆ เรื่องนี้ครับเกิดขึ้นขณะที่ทางทีมงานเนี่ยครับหา location เพื่อจะถ่ายฉากฉากหนึ่งที่ต้องการบ้าน 2 ชั้นที่มีระเบียง ซึ่งก็ไปได้บ้านพักครูหลังหนึ่งครับที่อยู่ภายในโรงเรียนของจังหวัดหนึ่งแต่บ้านนั้นนะครับถูกล็อกไว้ด้วยแม่กุญแจ แล้วก็อยู่ดีๆก็มีเด็ก 2 คนนะครับเดินออกมา บอกว่าสามารถเข้าทางหน้าต่างนี้ได้นะ พร้อมกับไปเปิดหน้าต่างให้ดูครับว่าสามารถเข้าได้ และโดยสปิริตของนักแสดงครับนักแสดงผู้หญิงคนนี้ก็ได้ปีนหน้าต่างเพื่อขึ้นไปชั้น 2 และฉากฉากนี้ครับเป็นฉากรำอยู่ตรงระเบียงของชั้น 2 แต่พอทีมงานจะหันไปดูเด็กทั้งสองคนครับกลับหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้โดยที่ไม่มีใครสังเกต แล้วยิ่งที่น่าขนลุกมากกว่านั้นเนี่ยครับบ้านหลังเนี่ยครับเป็นบ้านร้างจริง ๆ ที่มีคนเสียชีวิตจริง ๆ และคนที่เสียชีวิตเนี่ยครับชื่อคุณครูปราณี ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับตัวละครในเรื่องเลยครับที่ชื่อคุณครูปราณีเหมือนกัน และที่พีคมากกว่านั้นอีกขั้นหนึ่งเนี่ยครับคนที่แสดงเป็นคุณครูปราณีเนี่ยครับอยู่ในวงตระกูลของบ้านหลังหนึ่งที่ทีมงานเนี่ยครับได้เข้าไปพัก แล้วก็ได้ใช้บ้านหลังนั้นเพื่อถ่ายทำซีนอีกซีนหนึ่งแล้วก็มีทีมงานเห็นคุณตาทวดคนหนึ่งเนี่ยครับเดินขึ้นไปบนชั้น 2 แล้วพอเดินตามขึ้นไปกลับไม่เจอใครเลยครับเจอแต่รูปแล้วก็อัฐิที่เป็นพระบุรุษของนักแสดงคนที่แสดงเป็นคุณครูปราณีครับแล้วเรื่องบังเอิญอีกเรื่องหนึ่งก็คือนักแสดงอีกคนหนึ่งนะครับเกิดประสบอุบัติเหตุและนักแสดงคนนั้นชื่อเดียวกับ 12 ปีที่เสียชีวิตนะครับยังมีเรื่องหลอนๆเกี่ยวกับละครเวทีเรื่องวิปลาสนะครับเยอะแยะมากมายเลย ใครที่เคยได้ยินเรื่องไหนมาสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีเรื่องเล่าหลอนๆจากรุ่นพี่ให้ฟังกันครับ เรื่องนี้ครับเกิดขึ้นในช่วงประมาณ 15-20 ปีที่แล้ว มีอุบัติเหตุของยานพาหนะชนิดหนึ่งครับได้นำชิ้นส่วนที่เกิดอุบัติเหตุนะครับเอามาไว้ตึกที่ทำงานของรุ่นพี่ ซึ่งชิ้นส่วนที่เอามาเก็บไว้นะครับบางชิ้นยังมีเศษถุงมือและเนื้อหนังมนุษย์ติดอยู่เลยครับแล้วหลังจากนั้นเรื่องหลอนๆก็เกิดขึ้น ช่วงเวลาประมาณเที่ยงๆครับรุ่นพี่กำลังนั่งพักที่โซฟาในห้องพักช่าง โดยโซฟาครับหันหน้าออกไปทางด้านหน้าของประตูทางเข้า ด้านนอกเป็นลังน้ำอัดลมซ้อนกันไว้ 3-4 ลัง มีไฟจากตู้แช่เย็นส่องไปสลัวๆแต่สิ่งที่รุ่นพี่เห็นนั้นต้องทำให้ตกใจครับ เพราะนั่นเป็นเงาดำที่นั่งอยู่ตรงลังน้ำอัดลม รุ่นพี่ก็เลยสะกิดคนที่นั่งข้างๆครับให้หันมาดู แต่พอหันกลับไปอีกที กลับไม่เจอเงาดำนั้นอีกแล้วครับ เงาเงานั้นอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เพิ่งนำเข้ามา หรือเป็นสิ่งที่อยู่ในนี้อยู่แล้วก็ได้ ใครที่มีเรื่องเล่าหลอนๆสามารถทักมาเล่าได้ที่ข้อความของผมได้เลยนะครับ
เคยคิดไหมครับว่าถ้าเกิดคืนคืนหนึ่งที่หลับอยู่เนี่ยมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในตอนนั้น ในห้องพักของตึกที่ต้องทำงานใน ทุกๆวันสามารถเข้ามานอนได้ในตอนกลางคืน คืนดึกคืนนั้นครับชายหนุ่มสองคนกลับมาจากปาร์ตี้ซึ่งกลับบ้านไม่ไหว ซึ่งที่ที่ใกล้ที่สุดเนี่ยครับที่จะแวะพักหรือนอนได้ ก็คือที่ทำงานของตัวเอง สถานการณ์เหมือนจะไม่มีอะไรครับ แต่แล้วก็มีเรื่องหลอนๆเกิดขึ้น ขณะที่กำลังเคลิ้มหลับกลับมีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นมา เสียงนั้นคือเสียงของประตูที่ถูกเขย่าอย่างรุนแรง จนทั้งสองคนตื่นมานั่งมองหน้ากันอย่างผวา แต่ก็ต้องข่มตานอนด้วยความมึนและเมาของฤทธิ์แอลกอฮอล์ แต่มีหนึ่งในสองคนนั้นครับลืมตามองด้วยความอยากรู้ และกลับเห็นเงาดำเงาหนึ่งครับยืนมองดูอยู่ จึงข่มตานอนต่ออย่างหวาดกลัว ถ้าเป็นคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้จะลุกขึ้นวิ่ง หรือว่านอนต่อครับ บอกผมใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับ
ห้องเช่าหมายเลข 313 เรื่องนี้เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อพลอย เธอเป็นนักศึกษาต่างจังหวัดที่เพิ่งเข้ามาเรียนในกรุงเทพ ด้วยงบจำกัดเธอจึงหาห้องเช่าราคาถูกใกล้มหาวิทยาลัย วันหนึ่งเธอเจอห้องพักแห่งหนึ่งที่เก่าและราคาถูกอย่างเหลือเชื่อ เจ้าของหอบอกว่าห้อง 313 เพิ่งว่าง ราคาพิเศษ แต่ถ้าไม่ชอบก็ย้ายได้ พลอยไม่ได้คิดอะไรมาก ตัดสินใจเข้าอยู่ทันที คืนแรกทุกอย่างดูปกติ จนเวลาประมาณตี 3พลอยได้สะดุ้งตื่นเพราะเสียงกุกกักกุกกักดังอยู่ตรงประตูห้องน้ำ เธอคิดว่าอาจเป็นหนู แต่พอลุกไปดูกลับไม่มีอะไร คืนที่สองเสียงเดิมดังขึ้นอีก แต่ครั้งนี้เหมือนคนเล็บยาวๆขูดประตูห้องน้ำเบาๆ เธอเปิดไฟทิ้งไว้ทั้งคืน แต่เสียงนั้นก็ยังคงดังอยู่ คืนที่สามเธอฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันหลังให้อยู่ในห้องน้ำ ผมยาวถึงพื้น ร่างกายเปียกน้ำและกระซิบว่า อย่าแย่งห้องฉัน เธอตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าประตูห้องน้ำเปิดออกเองทั้งที่ล็อกไว้อย่างแน่นหนา วันรุ่งขึ้นพลอยรีบไปถามเจ้าของหอว่าเคยมีคนตายที่ห้องนี้ไหม เจ้าของหอทำหน้าอึ้งก่อนพูดเบาๆว่า จริงๆแล้วเราไม่ให้ใครอยู่ห้องนี้มานานแล้ว เจ้าของคนเก่าผูกคอตายในห้องน้ำตอนตี 3เราไม่คิดว่าเธอจะอยู่ได้นานขนาดนี้ คืนนั้นพลอยเก็บของหนีออกจากห้องไปทันที แต่มีเสียงหนึ่งดังขึ้นในขณะที่เธอกำลังเปิดประตูออก ห้องนี้ของฉัน ในค่ำคืนที่ไร้แสงจันทร์ เสียงที่ไม่ควรจะมีก็กลับมามีอีกครั้ง โอมเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เขาเช่าหอพักอยู่แถวชานเมืองเพราะค่าเช่าถูกและเงียบสงบ วันหนึ่งเพื่อนของเขาย้ายออกไป โอมจึงอยู่ห้องเพียงคนเดียวตั้งแต่นั้นมา คืนแรกที่อยู่คนเดียวเขานอนหลับปกติดี แต่พอกลับเข้าสู่คืนที่สอง เวลาประมาณตี 2:30โอมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงกึก กึกแกรกแกรกเหมือนมีบางอย่างลากอยู่บนพื้นไม้ เขานึกว่าเป็นข้างห้องหรือแมวหลงมา แต่เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ และชัดเจนว่ามันอยู่ที่หน้าห้องของเขา เสียงนั้นคลืด คลืด
เหมือนมีคนเอาเท้าลากไปกับพื้น เดินช้าๆ ลากขาทีละข้าง โอมกลั้นหายใจฟังอยู่นานก่อนเสียงจะค่อยๆหายไป เขาพยายามคิดว่าอาจเป็นเรื่องบังเอิญหรือจินตนาการไปเองจึงหลับต่อ แต่แล้วคืนที่สามเสียงนั้นกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่หยุดที่หน้าห้อง เสียงมันเข้ามาในห้อง ครืด ครืด โอมไม่กล้าลืมตา เขานอนนิ่งจนขนลุกทั้งตัว เสียงนั้นใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาจนถึงข้างเตียง แล้วเขาก็ได้ยินเสียงของของฉันคืนมา โอมสะดุ้งลืมตาขึ้นทันทีแต่ไม่เห็นอะไร วันรุ่งขึ้นเขารีบไปถามเจ้าของหอพักและได้รู้ความจริงว่า เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งเคยพักห้องนี้และฆ่าตัวตายเพราะถูกคนรักทิ้ง พร้อมกับขาเทียมที่เธอใช้ลากไปกับพื้น เสียงนั้นคือเสียงลากขาของเธอที่ยังวนเวียนตามหาของบางอย่างที่เธอไม่เคยได้คืน
ไม่แน่นะครับ ห้องนี้อาจจะเป็นห้องเดียวกันกับห้อง 313 ก็ได้
บางครั้งสิ่งที่คุณได้ยินอาจไม่ใช่เสียงของตัวเอง พลเป็นพนักงานบริษัทรักษาความปลอดภัยอายุประมาณ 40 ปลายๆ เขารับงานเฝ้าห้างร้างแห่งหนึ่งเพราะค่าจ้างสูงมากแม้ห้างจะปิดตัวลงนานกว่า 10 ปีแล้ว แต่เจ้าของยังต้องการจ้างคนดูแลไม่ให้มีพวกเข้าไปแอบอยู่หรือขโมยของ วันแรกๆก็ไม่มีอะไร แต่คืนหนึ่งขณะเขาเดินตรวจตามชั้นต่างๆด้วยไฟฉาย พลเดินผ่านหน้าลิฟต์เก่า จู่ๆลิฟต์ที่ไม่ได้ใช้มานานกว่า 10 ปี เปิดออกเอง ประตูสั่นเบาๆ แล้วเปิดออกอย่างเชื่องช้า พลยืนอึ้งเพราะปกติลิฟต์นี้ไม่มีไฟไม่มีระบบใดทำงานแล้ว แต่ภายในลิฟต์กลับมีแสงสลัวๆคล้ายไฟสำรอง เขาเดินเข้าไปดูอย่างระวัง แล้วทันใดนั้น ปัง ประตูลิฟต์ปิดทันทีแล้วลิฟต์เคลื่อนลงเอง ไม่มีปุ่มกด ไม่มีระบบไฟ แต่ลิฟต์กำลังเคลื่อนลงไปชั้นใต้ดิน และที่น่ากลัวที่สุดคือ ขณะอยู่ในลิฟต์นั้นเขาได้ยินเสียง ฮืม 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 เสียงเหมือนคนหายใจอยู่ข้างหูแผ่วเบาแต่ใกล้มาก เหมือนมีใครบางคนยืนซ้อนหลังเขาอยู่ในลิฟต์ พลหันขวับไม่มีใคร แต่เสียงยังคงอยู่ ช่วยด้วย เสียงแหบแห้งเปล่งออกมาราวกับหมดแรง ลิฟต์หยุดที่ชั้น B2 ซึ่งเป็นที่เก็บของสมัยก่อน แต่เมื่อประตูเปิดออกสิ่งที่เขาเห็นคือความมืดมิด ไม่มีไฟ ไม่มีทางเดิน และเขารู้สึกว่าอะไรบางอย่างกำลังจ้องเขาอยู่ในเงามืด เขารีบกดประตูปิด พยายามใช้ลิฟต์กลับขึ้นข้างบน เสียงในลิฟต์เงียบไปสักพักแล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงเคาะจากด้านบนของลิฟต์เหมือนมีใครอยู่บนหลังคาลิฟต์ หลังรอดออกมาเขาเลิกงานทันทีแล้วเล่าเรื่องนี้ให้หัวหน้าฟัง หัวหน้าจึงสารภาพว่าเมื่อ 10 ปีก่อนมีพนักงานสาวคนหนึ่งติดอยู่ในลิฟต์ตอนที่ไฟดับ เธอสำลักควันและเสียชีวิตเพราะไม่มีใครได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือ ตั้งแต่นั้นมาลิฟต์นั้นถูกปิดตาย แต่ก็ยังมีบางคนได้ยินเสียงลมหายใจ และเสียงขอความช่วยเหลืออยู่ในทุกๆคืนที่ผ่านชั้นนั้น คืนนี้ถ้าคุณขึ้นลิฟต์คนเดียวแล้วได้ยินเสียงหายใจที่ไม่ใช่ของคุณ อย่าหันไปมองข้างหลัง เพราะบางที เธอก็ยังรอใครสักคนมาพาเธอออกไป
ก่อนรับฟังเรื่องนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง โรงแรมหลอนจังหวัดตาก ไม่มีเอกสารหรือไม่มีชื่อโรงแรมที่ปรากฏชัดเจนว่าเป็นที่ไหน แต่มีประสบการณ์จากผู้ที่เคยไปพักในพื้นที่และเจอเหตุการณ์ลึกลับที่กล่าวว่า ที่พักมีบางสิ่งบางอย่างที่เฝ้ามองอยู่ตลอดเวลา เช่นเรื่องนี้เจอจากเว็บพันทิปครับ มีผู้ชายรายหนึ่งบอกว่ามาพักโรงแรมนี้เป็นประจำแล้วรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ข้างๆ หรือจะเป็นเรื่องของเซลล์ที่ขายอุปกรณ์การเกษตรที่ต้องมาพักในตัวอำเภอของจังหวัดนี้ โดยปกติแล้วจะมีโรงแรมที่พักกันเป็นประจำ แต่ช่วงนี้ครับมีโรงแรมขึ้นมาใหม่ด้วยราคาและลักษณะที่ห้องพักค่อนข้างที่จะใหญ่และใหม่ ก็เลยอยากลองพักดูครับ แต่โรงแรมนี้ติดกับวัด ในคืนคืนหนึ่งเขาทำงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ออกไปดื่มสังสรรค์กันกับพนักงานขายคนอื่นๆในตัวเมือง ช่วงเวลาเกือบๆตีหนึ่งครับเขาได้ขอตัวกลับไปที่โรงแรมก่อน เวลาประมาณตี 3:30เขาได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้น แต่คิดว่าคงเป็นความฝันหรือไม่ก็หูฝาดจากฤทธิ์แอลกอฮอล์จึงนอนต่อไป แต่แล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เขาแน่ใจแล้วครับว่าไม่ได้เป็นฝันหรือว่าหูฝาดอย่างแน่นอน เขาคิดว่าเป็นเพื่อนที่เพิ่งดื่มกลับมา จึงเปิดไฟและกำลังจะเดินออกไปเปิดประตู แต่แล้วก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เขารับโทรศัพท์ทันทีครับ ปลายสายคือเพื่อนของเขาที่บอกว่า เฮ้ยมึงนอนหรือยังวะ กูเพิ่งกลับมา เขาก็ตอบกลับไปว่า กูนอนแล้ว แล้วก็ถามกลับไปอีก มึงมาเคาะประตูห้องกูเหรอ เพื่อนก็ตอบกลับมาว่า ใช่ กูเอง พอตอนเช้าครับ ตอนที่ลงมาทานอาหารเช้าด้วยกัน เพื่อนเขากลับเล่าว่า เมื่อคืนนี้กูไม่ได้ไปเคาะห้องประตูของมึงนะ แต่ตอนกูขึ้นไปกูเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีหัวกำลังเคาะประตูห้องมึงอยู่ แล้วก็เพ่งดูดีๆเนี่ยเขาถือหัวตัวเองไว้ที่มือของตัวเองอีกข้างหนึ่ง แล้วพอแอบดูอยู่กูเห็นไฟห้องมึงเปิด กูก็เลยรีบโทรหามึง เพื่อไม่ให้มึงเปิดประตูมาเจอ พอออกจากโรงแรมนี้ครับด้วยความสงสัยเขาจึงถามคนแถวนั้นว่ารู้หรือเปล่าครับว่าโรงแรมแห่งนี้มันมีอะไร ชาวบ้านแถวนั้นจึงเล่าให้ฟังว่าเจ้าของโรงแรมเนี่ยครับได้ซื้อพื้นที่วัดไปส่วนหนึ่งเพื่อสร้างโรงแรมแห่งนี้ ซึ่งพื้นที่นั้นนะครับเคยเป็นเชิงตะกอนมาก่อน